ฝึกกันแมวทำอะไรคะ
ผูกผ้าค่ะ
ผูกทำอะไร
เอ่อจัดกิจกรรมค่ะ
กิจกรรมชื่อว่า
กิจกรรมอะไรวะ
<laughs>
<laughs> แก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนค่ะ แก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ ชุมชนยั่งยืนค่ะ
นะคะ เดี๋ยวฉันอ่านให้ฟังได้ไหม
ได้ค่ะ
การดำเนินโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน การดำเนินโครงการ ดำเนินงานตำบลดังยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โอเคนะเดี๋ยวฉันไปอ่านนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันยาวมากเลยอะ ตามที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราและสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสอง ได้จัดทำโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อนำความสุข มาสู่ บ้านโคกตะเคียนงามหมู่ที่สามและบ้านท่าทองดำหมู่ที่หกตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา และประเทศชาตินั้นทุกภาคส่วนจะประสานความร่วมมือ และสนับสนุนการดำเนินงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แดงมันต้อง
มีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์
อืม
และและบรรลุ ผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการจึงลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ นี่ครับบุคคลที่จะต้องลงมือชื่อนะคะ หนึ่งนายศักริน ศรีสมวงศ์นายอำเภอสนามชัยเขต สอง พันตำรวจเอกภูวดล พิสุทธินรเศรษฐ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรวังคู คนที่สามนางสุวรรณาคำแก้วรักษาราชการแทนนายกอบตทุ่งพระยา สี่ นายวิสิทธิ์สุขพงษ์ไทยกำนันตำบลทุ่งพระยา ห้า พระอธิการม่วง
ทำ
คัมมะ คัมมะพีโรคัมพีโร
ทำพีโลค่ะ
เจ้าอาวาสวัดโคกตะเคียนงาม หกนายวิลาศคำภาวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกตะเคียนงาม
อ้ำ
นายเจ็ดนายธวัชชัยทานามผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านโคกตะเคียนงาม หกนายสัญชัยน้อยนาคสมาชิก อบจฉะเชิงเทรา เก้าเอ้ยไม่ใช่ แปดแล้วเก้านายสุนทรน้อยนาคผู้ใหญ่บ้านหมู่
หมู่หกค่ะ
พุทธ
อันนั้นเขากำลังแก้ไขค่ะ
อืม อ่าหมู่หกนะคะ
ค่ะ
หมู่หกนะคะ ลงชื่อนายสุเทพลำดวนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าทองดำค่ะปิด สิบเอ็ดนายภูวเรศกังวานพนิช ผู้อำนวยการ ไม่ใช่ผู้อำนวยการ ไม่ใช่ผู้อำนวยการไม่มีตำแหน่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านวังคู อ่าเก้าอาไม่ใช่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นายอภิชาติสุขพงษ์ไทยสมาชิกอบตหมู่ที่สี่ แล้วก็ สิบสองสิบสองนายชรินทองโสผู้ใหญ่บ้านหมู่สามค่ะ เป็นที่รับทราบทั่วหน้ากันตอนนี้ก็จัดเวทีได้ขนาดนี้แล้วนะคะจัดวันที่อะไรเนาะ
พรุ่งนี้ค่ะบ่ายสาม
อ๋อพรุ่งนี้วันที่สิบวันพรุ่งนี้วันที่ พรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดเวลา สิบห้าจุดศูนย์ นค่ะขอเรียนเชิญนะคะ อ๋อนี่นี่นี่ครับเดี๋ยวให้ดูล่วงหน้าก่อนนะ ตอนนี้สามสามนาทีกว่าแล้วไม่เป็นไรค่ะฉันให้รู้ทั้งหมดเลย ป้ายสรุปผลมีเอ็กซเรย์ชุมพลยั่งยืนชุมชนยั่งยืนบ้านโคกตะเคียนงามหมู่ที่สามและบ้านท่าทองดำหมู่ที่หก สถานีตำรวจภูธรวังคูจังหวัดฉะเชิงเทรา คือ ชุมชนนะครับก็คือหมู่หมู่สามกับหมู่ ตรงนี้ก็จะเติมหมู่สามกับหมู่หกนะคะตรงนี้นะหมู่สามกับหมู่หก จำนวนประชากรเดี๋ยวก็มาใส่ จำใครจะเป็นคนมาเติมให้คะ
เจ้าหน้าที่ค่ะ
จำนวนประชากรที่มีอายุระหว่างเท่านี้เท่านี้ดำเนินการเอ็กซเรย์แล้วเท่านี้จำนวนใส่นะคะเอ็กซเรย์คิดเป็นร้อยละเท่านี้นะคะ ผู้บำบัดมาจากการเอ็กซเรย์มีคนแล้วผู้บำบัดจากการแสดงตนเองมีแค่นี้ครับผู้บำบัดมาจากนอกโครงการเท่านี้นะครับจำนวนผู้บำบัดทั้งหมดเท่านี้นะคะ ผู้บำบัดด้วยวิธีการ ซี บี ที เอ็กซ์ ไม่รู้จักเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ ผู้บำบัดด้วยวิธีการอื่นๆผู้บำบัดคิดเป็นร้อยละค่ะ เอ็ม โอ ยู ครัวเรือน เอ็ม โอ ยู ครัวเรือน เอ็ม โอ ยู ครัวเรือนแสดงว่าพรุ่งนี้จะนับครัวเรือนที่มาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ จำนวนเนี้ยครัวเรือนที่นี่เขาเอามาจากไหนอะ ที่เขาเคยทำข้อตกลงไว้
สำรวจเนี่ยขายยา
ที่เขาเคยทำข้อตกลงไว้แล้วใช่ไหม
อืมเขาลงสำรวจของเขาเอง
ค่ะจำนวนคุ้มโอเค เสร็จแล้วนะคะ เอาดูให้หมดเลย โครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติบ้านโคกตะเคียนงามหมู่ที่สามและบ้านท่าทองดำหมู่ที่หกตำบลทุ่งพญาอำเภอสามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราทางตำรวจบางคูตำรวจ ภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราตำรวจภูธรภาคสองประจำปีประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เรียบร้อยค่ะนี่ก็เตรียมเรียบร้อยนะครับตีของอย่างดังใหญ่ๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีตัวแทนผู้มาจัดงานนะคะมีท่าน ผู้จัดการแมว คุณพัฒนา ผู้ใหญ่ชริน ผู้ช่วย ผู้ช่วยแป๋ว น้องเหี่ยวนู่นน้องเหี่ยว น้องเหี่ยวอยู่นู่นข้างในเนี่ยค่ะขณะทำงานนี่ นี่ค่ะขณะทำงานโอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าหิวก็มาช่วยนะคะมาทำที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ